ออกไปเบิ่งงัวก่อนบัดนี้ จักแม่นอิหยังถูกหน้า โอ้ ข้ามก็ยากยาก กว่าสิฮอดงัว น่ะ บ่ไปไสแต่เช้าพู้น สงสัยอิหยังบุนี่ คนย่างมาก็บ่ได้แนมหาโลด น่ะ เหยียดคิงนิ่ง <laughs> สิเตรียมไปไสน้อ มื้อวานก็เพื่อสิออกมาไร่ได้ก็โดนเติบ ก็ลากออกไปทางนอกติล่ะสามตัวนี่ เพื่อสิไล่เข้ามาได้ ยากยาก ดื้อแรง ดีเดะยังเข้ามาได้อยู่ ยังรู้จักเข้าอยู่ น่ะ <laughs> แนมหาหม้องไปอยู่เดะนี่ นี่ล่ะหัวหน้าเพิ่น พาหมู่ออกไปทางนอก แนมหาแต่หม้องไป อยู่ดีดีก็บ่เป็น พอคนเผลอแหน่ก็ย่างโลด บ่เคยว่าสิอยู่ซื่อซื่อจักเทื่อ จักแม่นดื้อเดะไผ แม่ก็คือจั่งบ่ได้ดื้อปานนี้ หรือตอนน้อยสิดื้ออยู่บ่จักคือ แต่พอใหญ่มาก็เลยเซาดื้อ ลูกก็มาดื้อแทนบัดนี้ น่ะ ใกล้ได้อยู่บ่ แคะแรงแท้เดะตัวนี้นี่ น่ะ น่ะ ย่างหนีล่ะ คนเข้าใกล้บ่ได้ แคะคัก ย้านแต่คนเข้าใกล้ เอ้า กัดหยังน้อบัดนี้ บ่เฮ็ดอย่างหนึ่งก็เฮ็ดอย่างหนึ่ง ไปเลาะแหมล่ะ หัวหน้ากำลังนอนอยู่ ยังบ่ทันได้ถึงยามลุก กัดฮอดลวดบัดนี้ อย่ามักกัดหลาย เอาไว้ท่าย่ำหญ้าน่ะเป็นหยัง พู้น สิย่างไปไสน้อ แม่ไปแล้วแม่ ระวังแหน่เด้อ หัวหน้าก็ลุกแล้วล่ะ หัวหน้า <laughs> ไปแหม สิย่างไปไส หัวหน้าลูกล่ะ เอ้า หาหม้อง หาหม้องไป มีหม้องไปแล้วบ่ หือ <laughs> มีหม้องไปแล้วบ่ คิด โอ๊ย ตดแตก <laughs> สร้อยตดแตกแล้ว <laughs> เวลาสิขึ้นโคมเขายามใดตดแตกยามนั้น <laughs> เบิ่ง สิท่าเบิ่งว่ามันสิไปทางใด <laughs> พู้น ไปไสน้อ กัดไปเรื่อยเลย ไป อย่ากัดไปเลยแบบนั้น อู้ อย่าดื้อเด้อ อยู่แต่แถวไร่ก็พอแล้วล่ะ <laughs> ตกลงถูกคนย่างนำก็เลยหนีหรือจั่งใด น่ะ <laughs>
ขี้ดื้อใหญ่ขี้ดื้อใหญ่
<laughs> โอ้ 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 สิไปหาเสื้อผ้าล่ะ
หน้าใหญ่นะนี่ หน้าใหญ่นะนี่
<laughs> โอ้ เจ๊จั่งบ่รู้จักความแหน่ โอ้ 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 ล้มล่ะ อ้าว ลุกได้ก็ย่างเลย <laughs> บ่ให้บายดอกบ่ คันได้หันมาแล้ว เอ้า เอ้า ก็คือสิบ่มีหยังดอก พู้นไปแล้วพู้น <laughs> ลืมพวกแล้ว โบ้น่ะ มาเด้อ <laughs> บ่มีแนวกิน <laughs> ก็เลยย่างเล่น ออกมาแม่ บ่แม่นสิย่างออกไปแล้วก็ออกเลยเดะ พู้นเบิ่ง งัวน้อยยามเช้าเช้าก็สิประมาณนี้ล่ะ ดื้อแรง กัดไปทั่ว กัดฮอดเข่งบัดนี้ โอ๊ย หลบหลบหลบ สิเลย อั่น สิหาหยังบุนี่ บ่มีแนวกินแต่ก็หา เอ้า สิกินอิหยังบุ บ่มีแนวให้กินดอก <laughs> นั่น หลบไปหลบมา เอาอย่ากัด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  พู้น โอ๊ย หมด <chuckles> นั่น <laughs> สิไปไส อ้าว ไปทางใดน้อบัดนี้ หาทางไปบ่ได้บ่ หรือขา หรือคาลวดก็เลยออกมาบ่ได้ <laughs> บ่ได้เสียบไฟก็เลยไปไสก็ได้เลย เดี๋ยวนี้ น่ะ พ่อใหญ่ก็ยังบ่ทันได้ออกดอก ยามบ่ายบ่ายพู้นล่ะจั่งสิได้ออก เอ้า แนมหยัง หือ โอ้ <laughs> งัวใหญ่ก็เริ่มแล้วเดะบัดนี้ เห็นเท <laughs> รู้จักกินบ่น้อ เอ้า เทให้แล้วก็ไปหม้องใหม่ จั่งใดจั่งบ่คืองัวใหญ่แท้ เห็นเทแล้วย่างเข้ามาหาเลยเดะ เล่นอย่างเดียว <laughs> หาเล่นอย่างเดียว โผล่หัว โผล่หัวออกมาเป็นแซวแซวอยู่ เออ แม่นอยู่ <laughs> จั่งใดจั่งตอบได้ <laughs> จั่งใดจั่งตอบได้ <laughs> น่ะ <laughs> พากันไปกัดอิหยังอีก คือมาอันนี้คักแท้ นั่นนั่นนั่นนะ สิโค้งฮอดเอื้อย เอาแนมหากินเอง เอาให้กินก็คือสิบ่กินดอก หัวอาหารอย่างดีเลย <laughs> อยู่ซื่อซื่อ ได้คราวเดียว นอกนั้นก็หาเลาะ คอกก็บ่เละดอกมื้อนี้ เพราะว่าฝนบ่ตก ย้อยนิดหนึ่งก็เซา แต่เป็นตามาอีกอยู่ เพราะว่าฟ้าครึ้มแรง นี่ก็มีส่ำนี้ล่ะ มาเบิ่งงัวน้อยมันดื้อ แต่ก็บ่ปานใดยามเช้า ยามแลงมันจั่งสิเริ่ม แล่นหาหม้องไปดีดี นะ ตอนนี้ยัง ยืนแนมหาแนวกัดอยู่ บ๊ายบายจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่